เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2568 เวลา 13 นาฬิกา จุดประสานส่งต่อกำลังใจให้ชายแดน โดยมณฑลทหารบกที่ 23 ศูนย์ประสานงานมวลชนมณฑลทหารบกที่ 23 นำสิ่งของอุปโภคบริโภค อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ มาส่งให้กองกำลังป้องกันชายแดน ณ หน่วยเฉพาะกิจที่ 2 อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ และหน่วยเฉพาะกิจที่ 3 อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีพันเอก วีระโชค การภักดี รองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 23 พร้อมด้วยชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ 23 และคณะผู้บริหารโรงแรมแอดลิบ จังหวัดขอนแก่น โดยนำรถบรรทุกขนาดใหญ่ นำสิ่งของที่ได้รับบริจาคจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ อาทิ โรงแรมแอดลิบ นายกเทศมนตรีเมืองพล ชมรมทหารผ่านศึกอำเภอพล ชมรมแม่บ้านทหารผ่านศึกอำเภอพล ชมรมจักรยานอำเภอพล ประธานสภาชุมชนเทศบาลเมืองพล และกลุ่มมวลชนในพื้นที่ขอนแก่น มาส่งให้ถึงมือกองกำลังป้องกันชายแดน พี่น้องทหารแนวหน้ากำลังใจดี มีความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจ และจะทำเต็มที่เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ และขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่มีความห่วงใย ส่งสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ทั้งสิ่งของอุปโภคบริโภค และอุปกรณ์ที่จำเป็นมาให้ทหารตามแนวชายแดน ซึ่งจะได้แจกจ่ายไปยังฐานปฏิบัติการต่างๆ ให้ตรงตามเจตนารมณ์ของผู้บริจาคทุกท่านต่อไป มณฑลทหารบกที่ 23 ขอเป็นสื่อกลางในการส่งต่อกำลังใจจากแนวหลังสู่แนวหน้า ตามเจตนารมณ์ของทุกท่านที่มีความห่วงใยพี่น้องทหารหาญ ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ 23 รายงาน